ไปติดตามประเด็นนี้กับคุณพรภัทรา พรอภิญญากุลกันค่ะ
การโพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊กในเชิงตัดพ้อสั่งเสีย ท้อแท้ในชีวิต บ่งบอกถึงการไม่อยากมีชีวิตอยู่ เป็นสัญญาณเตือนให้รู้ว่าคนโพสต์ข้อความเหล่านี้กำลังคิดจะฆ่าตัวตาย ซึ่งแพทย์จากกรมสุขภาพจิตแนะนำว่า เพื่อนญาติหรือบุคคลใกล้ชิด ไม่ควรโพสต์ข้อความตอบในเชิงท้าทาย เพราะจะยิ่งเป็นการกระตุ้นให้กระทำ และอย่าใช้คำพูดเยาะเย้ย ขณะเดียวกันก็ไม่ควรนิ่งเฉย แต่ควรรีบเตือนสติให้กำลังใจ ห้ามหรือขอให้หยุดพฤติกรรม ชวนคุยเพื่อประวิงเวลาให้โอกาสทบทวน และควรติดต่อขอความช่วยเหลือจากบุคคลใกล้ชิด ซึ่งปัจจุบันพบว่ามีกลุ่มผู้ใช้สื่อสังคมออนไลน์ มีความเสี่ยงสูงกับการทำร้ายตัวเองและฆ่าตัวตายมากขึ้น
ถ้าเป็นคนใกล้ชิดเราเราเห็นเขาโพสต์ข้อความที่ดีที่สุดคือการไปเห็นเขาตัวต่อตัว เพราะการพูดคุยกันตัวต่อตัวคือวิธีการที่เราจะช่วยเขาดึงออกมาจากปัญหาได้นะคะแต่ถ้าเราเป็นคนอื่นแล้วเราเห็นลักษณะอย่างนี้เราพบว่าเริ่มมีคนเหมือนกับส่งสิ่งนี้ต่อไปให้หน่วยที่เขาจะช่วยเหลือได้เขาจะเริ่มเจาะเข้าไปดูว่าเอ๊ะเป็นใครนะที่เริ่มส่งสัญญาณออกมาเพราะเรามีช่วงเวลาไม่มากนะคะอย่างที่ว่าอย่างน้อยก็ 1-3 วันก่อนเขาจะลงมือเขาอาจจะโพสอะไรบางอย่างแต่ถ้าเรารู้แล้วเราเข้าไปดูแลเขาได้พูดคุยกับเขาได้บรรหยุดเขาได้ขณะหนึ่งจากปัญหาความคิดฆ่าตัวตายแต่อาจจะยังไม่หลุดจากปัญหาเราจะได้จะต้องช่วยต่อจนกระทั่งจบปัญหาที่เป็นปัญหานะคะแล้วเขาก็จะได้หลุดออกมาจากปัญหาเรื่องการฆ่าตัวตายได้อะค่ะ
สถานการณ์การฆ่าตัวตายทั่วโลกกว่า 800,000 คนต่อปี และคาดการณ์ว่าจะเพิ่มเป็น 1.5 ล้านคนในปี 2563 ขณะที่ประเทศไทยมีอัตราการฆ่าตัวตายลดลงต่อเนื่องทุกปี ในปี 2557 เหลือ 6.08 ต่อประชากรแสนคน มีผู้ฆ่าตัวตายสำเร็จปีละกว่า 3,900 คน เฉลี่ย 1 คนในทุก 2 ชั่วโมง โดยพบว่าผู้ชายฆ่าตัวตายสูงกว่าผู้หญิง 3 เท่า เป็นกลุ่มอายุ 35-39 ปี และพบว่าอายุต่ำสุดคือ 10 ขวบ และสูงสุดคือ 93 ปี ซึ่งสาเหตุมาจากความขัดแย้งในครอบครัว ทุกข์ทรมานจากการป่วยเรื้อรัง และผิดหวังในความรัก ในกรณีเด็ก 10 ขวบ อาจเกิดจากการเรียกร้องความสนใจ และไม่ได้ในสิ่งที่ต้องการ ซึ่งอาจเกิดการเลียนแบบวิธีการจากการนำเสนอของสื่อ
ผู้หญิงสมมติถ้าอยู่ในช่วงของ วัยรุ่นนะครับหรือวัยทำงานตอนต้นก็จะเป็นเรื่องของความรักน้อยใจที่ถูกทอดทิ้งนะครับส่วนผู้ชายเนี่ยก็อาจจะเป็นในเรื่องของสุขภาพและในเรื่องของภาระเพราะโดยบทบาททางสังคมเนี่ยผู้ชายจะเป็นผู้นำของครอบครัวคิดว่าตัวเองไม่มีคุณค่าเราก็จะน้อยใจตัวเองเพราะเรารู้สึกว่าเอ๊ะทำไมคนที่เรารักเขาไม่รักเราทำไมพ่อแม่ที่เรารักไม่รักเราหรือเพื่อนที่เรารักทำไมไม่รักเราอะไรทำนองนี้ถ้าพูดถึงการพยายามที่จะฆ่าตัวตายที่ผู้หญิงจะมีความพยายามมากกว่าส่วนผู้ชาย คืออาจจะลงมือน้อยกว่าแต่ทำแล้วสำเร็จ
<laughs> วันที่ 10 กันยายนของทุกปี องค์การอนามัยโลกกำหนดให้เป็นวัน ตัวตายโลก เพื่อรณรงค์และป้องกันการฆ่าตัวตายของประชากร ซึ่งในปีนี้กรมสุขภาพจิตกระทรวงสาธารณสุข ได้วางแนวทางป้องกันและทำงานเชิงรุกใน 2 กลุ่มเสี่ยง คือกลุ่มที่มีภาวะซึมเศร้า เสี่ยงต่อการฆ่าตัวตายสูง เช่นผู้ป่วยโรคเรื้อรัง ผู้สูงอายุ ผู้ติดสุราและยาเสพติด ผู้ประสบภาวะวิกฤตมีความสูญเสียรุนแรง ให้อาสาสมัครเจ้าหน้าที่สาธารณสุข ตรวจคัดกรองในชุมชน ก่อนเข้าสู่ระบบการรักษา และกลุ่มฆ่าตัวตายด้วยความหุนหันพลันแล่น มีปัจจัยกระตุ้นมาจากการดื่มสุรา ปัญหาครอบครัว ให้เจ้าหน้าที่ลงเยี่ยมบ้านให้คำปรึกษา พร้อมส่งต่อเข้าสู่ระบบการบริการ กรตุลยศิลป์ถ่ายภาพ พรภัทรา พรอภิญญากุล TNN24 รายงาน
ถือว่า